สวัสดีครับผมร้าน AP Auto Air Service นะครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ สอง เก้า ครับ วันนี้เรามาให้ดูสำหรับรถ Toyota Alphard และ Vellfire นะครับ สามสิบ นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ ที่มีปัญหาเรื่องอ่ากล่องควบคุมทิศทางนะครับผมรวนนะครับ ตัวนี้ชอบมีปัญหามากนะครับ ในกรณีที่เรา reset แล้วไม่ไม่หายนะครับ reset ดูอ่าจากคอมพิวเตอร์แล้วก็ reset ตั้งค่าใหม่แล้วไม่หายนะครับ ก็ยังรวนอยู่นะครับ เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนนะครับ กล่องควบคุมนะครับ ให้เป็นปีที่ใหม่กว่านะครับ เพราะว่าตัวเก่าของเขาเนี่ยนะครับ มันชอบเอ๋อนะครับ ชอบปรับทิศทางเองนะครับผมแล้วก็ระบบรวนนะครับ ชอบปรับฮีตเตอร์เองแล้วก็ทิศทางนะครับ ชอบรวนนะครับ เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนกล่องให้มันทันสมัยกว่าและรุ่นใหม่กว่านะครับ ซึ่งเป็นตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับนะครับ เป็นตัวใหม่กว่านะครับ ก็นี่นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ รหัสก็จะคนละรหัสเลยนะครับ อันนี้ตัวเก่านะครับ รหัสนี้นะครับ อันนี้ตัวใหม่นะครับ ก็จะเป็นรหัสนี้นะครับ สำหรับรถที่มีปัญหานะครับสำหรับ Toyota Alphard นะครับ Vellfire นะครับ ตัว สามสิบ นะครับ ปี สองพันสิบห้า ที่มีปัญหาตัวนี้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยน servo motor ตัวนี้นะครับ กล่องควบคุมตัวนี้ก็จะหายนะครับผม ตัวกล่องนี้ก็จะฉลาดขึ้นนะครับ ก็จะทำงานได้ดีนะครับ ดีกว่าตัวเดิมแน่นอนนะครับ นี่ครับในกรณีที่มีปัญหานะครับผม สนใจนะครับผมสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ สอง เก้า ครับ ร้าน AP Auto Air Service ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ